ครับสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านครับผมวันนี้ก็นะครับ วันนี้ก็จะพามาพูดเรื่องยอดนะครับยอดทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกไซส์เล็กนะครับผมไซส์60เซนนะครับผมต้นนี้ ตอนนี้อายุได้1ปี4เดือนนะครับผม1ปี4เดือนนะครับ ทีนี้จะมาบอกเรื่องของ ปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับ สำหรับ ที่สวนผมใช้นะครับที่สวนผมใช้จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับผม มาบอกเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม ที่สวนผมใช้อะไรบ้างนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำคลิปลงไปไว้เยอะแยะนะครับก็ไปหาเปิดดูกันได้นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกนะครับมาบอกเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับ ที่สวนผมใช้นะครับ ว่าใช้ปุ๋ยสูตรอะไรยาอะไรบ้างนะครับผม จะทำอย่างไรนะครับ ทุเรียนผม มีอายุ1ปี4เดือนแล้วนะครับผมต้นนี้ ชุดนี้จะเป็น ชุดเล็กนะครับผมไซส์เล็กนะครับปลูกไซส์เล็กนะครับปลูกไซส์60เซนครับต้นละ60บาทนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็มาบอกเรื่องแนวทางครับผม แนวทางปุ๋ยแนวทางยานะครับสำหรับ ที่สวนผมใช้นะครับ ก็ ที่สวนผมใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็มี633นะครับเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ633นะครับ แล้วก็2577นะครับผม2577นะครับ สลับกับ16 16 16ครับสูตรเสมอนะครับผม ที่สวนผมใช้นะครับ เรื่องยาก็มีนะครับยาป้องกันแมลงนะครับ ยาป้องกันแมลงก็ เป็น อิมิดาโคลพิดนะครับอิมิดาโคลพิดสลับกับ ไทอะมีท็อกแซมนะครับ ไทอะมีท็อกแซมนะครับ ที่สวนผมใช้แค่นี้นะผมก็มีแค่นี้นะครับ การรักษายอดนะครับการรักษายอดของทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ครับผมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่2ครับนี่ ช่วงนี้เรียกว่าช่วงที่2นะครับกำลัง ใบกำลัง เป็นฝักดาบนะครับนี่เป็นฝักดาบนะครับ เมื่อวานตอนเย็นผมก็ได้ฉีดยาป้องกันไว้นะครับ ชุดที่2นะครับช่องที่2นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นใบประมาณหางปลาทูนะครับเริ่มแตกยอดนะครับผมก็ได้ฉีดไปชุดแรกนะครับ การป้องกันยอดนะครับ การป้องกันยอดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่2นะครับ กำลังเป็นฝักดาบนะครับนี่กำลังเป็นดาบใบดาบนะครับ ชุดที่3ก็คือใบเริ่มเพสลาดนะครับ ชุดที่3ใบเริ่มเพสลาดนะครับผม ก็จะฉีดประมาณ3ชุดนะครับผมยาป้องกันแมลงนะครับ ต่อรอบใบนะครับผมฉีดประมาณ3ชุดนะครับ3ครั้งนะครับ ต่อรอบใบสำหรับสวนผมนะครับ สวนอื่นผมไม่รู้นะครับผม ก็ ที่สวนผมทำแบบนี้นะครับผมก็มาบอกไว้เป็นแนวทางครับผม ใครมีแนวทางดีๆก็เม้นมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับผม ผมก็จะมาบอกไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม ก็สำหรับ ส่วนตัวที่ผมทำกับสวนของผมนะครับ สวนอื่นผม เขาทำยังไงผมไม่รู้นะครับผม ที่สวนผมก็ทำแบบนี้ อันนี้ใบก็พิสลาดครับผม ผมก็ฉีด พร้อมกันนะครับ ฉีดพร้อมกันทั้งสวนนะครับผม ก็ดู ประมาณ 70-80% ของทั้งสวนนะครับก็ฉีดได้เลยนะครับผม ฉีดได้เลยมันอาจ จะออกไม่พร้อมกัน ทุกต้นนะครับผม ยอดนะครับ ต้นนี้ก็ ใบเริ่มกลางแล้วครับนี่อันนี้ก็ใบเริ่มกลางแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเขากลางปุ๊บผมก็จะมาฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ใบก็เริ่มกลางครับผม เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นผมก็ได้ฉีดไปแล้ว1รอบนะครับผมสำหรับ ยาป้องกันแมลงนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับส่วนปุ๋ยผมจะใส่ 15-20 วันครั้งหนึ่งนะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยใส่ 15-20 วันต่อครั้งนะครับผม ผมจะใส่633 1รอบนะครับ ถัดไปอีก 15-20 วันก็ใส่ เป็น 2577 อีก1รอบนะครับผม 2577 1รอบนะครับ แล้วก็ ถัดไปอีก20วันนะครับ ผมก็จะกลับมาใส่633 1รอบนะครับผม633 1รอบนะครับ เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ633นะครับ แล้วก็อีก20วันนะครับ ผมก็จะใส่สูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอนะครับผม สำหรับทุเรียนสวนผมนะครับทำแบบนี้นะครับ ก็แนวทางครับผมแนวทางนะครับ การที่ใส่ปุ๋ยต่อเนื่องนะครับ จะทำให้ทุเรียนเติบโตนะครับ ต่อเนื่องนะครับไม่มีการหยุดชะงักนะครับผม ใบก็จะสมบูรณ์นะครับ ถ้าอาหารเขาไม่พอนะครับ ถ้าอาหารเขาไม่พอทางดินนะครับ ใบพวกนี้เขาก็จะเหลืองนะครับ ในช่วงที่เขาแตกยอดใหม่แบบนี้นะครับใบพวกนี้จะเหลืองถ้าอาหารไม่พอนะครับถ้าอาหารไม่พอนะครับ อันนี้คืออาหารเพียงพอนะครับผมใบเก่าจะไม่ร่วงนะครับ ใบเก่าจะไม่ร่วงไม่เหลืองนะครับ สำหรับ การแตกยอดนะครับการแตกยอดถ้าใบเก่า เหลืองร่วงนะครับแสดงว่าอาหารไม่พอนะครับผม สำหรับทุเรียนนะครับ ก็บอกไว้เป็นแนวทางนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ทำไมผมถึงต้องสลับปุ๋ยแบบนี้นะครับ ก็จะมาอธิบายครับผมว่า633เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ633จะช่วยบำรุงดินนะครับผม เพราะว่าเขามีอินทรีย์อยู่ด้วยนะครับผม633เป็น ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงนะครับ พวกไนโตรเจนสูงนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ เหมาะสำหรับทุเรียนเล็กนะครับสำหรับ ปุ๋ยที่มีสูตรตัวหน้าสูงนะครับ ก็ แนะนำเป็นแนวทางกันนะครับ ส่วน 2577 นะครับ เป็นเคมีล้วนนะครับเคมีล้วนนะครับ เคมีล้วนก็ จะช่วยดึงใบดึงยอดได้ดีนะครับผม ดึงใบดึงยอดได้ดีทำให้ยอดเขาใหญ่นะครับนี่ ใบพีสลัดจะใหญ่นะครับผมยาวนะครับ นี่ครับ ส่วน สูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอ ใส่เพื่ออะไรนะครับสำหรับทุเรียนเล็กจำเป็นไหมนะครับ มันก็ขาดไม่ได้ครับพวกฟอสฟอรัสพวกโพแทสเซียมนะครับผม เขาจะช่วยให้กิ่งขยายและลำต้นขยายใหญ่นะครับเขาก็ต้องการฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเช่นเดียวกันนะครับผม อาจจะไม่มากครับใส่ไม่ต้องบ่อยนะครับสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอนะครับไม่ต้องบ่อยนะครับก็ใส่ เพื่อให้ลำต้นเขาใหญ่นะครับและก็กิ่งเขาใหญ่นะครับผมนี่ดูลำต้นครับผม ตอนนี้อายุ1 ปี 4 เดือนนะครับ ดูลำต้นครับผมประมาณโอ้โห2 นิ้วนะครับผม ดูโคนใหญ่มากครับผม ลำต้นนะครับ นี่คือสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอเราต้องบำรุงนะครับใส่ เพื่อให้เขาได้ขยายลำต้นและขยายกิ่งนะครับ สูตรเสมอนะครับผม ส่วนสูตรตัวหน้าสูงก็ ช่วยดึงยอดดึงใบนะครับ ผมก็จะใส่สลับกันแบบนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับ ส่วนยาแมลงก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ผมจะฉีด3ช่วงนะครับ3ชุดนะครับ ต่อ ยอด1รอบนะครับ ยอด1รอบผมก็จะฉีด3ชุดนะครับ3รอบนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม เอาไปปรับใช้ในสวนตัวเองกันได้นะครับผม การดูแลทุเรียนนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันทุกพื้นที่นะครับผม ก็จะไม่เหมือนกันทุกพื้นที่เพราะว่า สภาพอากาศและภูมิอากาศมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนดินนะครับส่วนดินสำคัญที่สุดนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับ ส่วนดินสำคัญที่สุดนะครับ ความชื้นต้องเพียงพอนะครับผม แต่ไม่ให้แฉะนะครับแต่ห้ามแฉะนะครับ ความชื้นนะครับ มันจะสอดคล้องกันทั้งหมดนะครับสำหรับ การที่ทุเรียนจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันจะสอดคล้องกันทั้งหมดนะครับ เรื่องดินเรื่องน้ำนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยนะครับผม เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย แล้วก็ยาฆ่าแมลงยาป้องกันแมลงนะครับ ก็มันจะสอดคล้องกันทั้งหมดนะครับในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผม ดูครับนี่ ใบดาบเขาจะใหญ่มากครับผม นี่คือ ปุ๋ยห้ามขาดนะครับผม ปุ๋ยห้ามขาดนะครับ ถ้าปุ๋ยขาดใบเก่าจะเหลืองร่วงได้นะครับผม สำหรับการแตกยอดแต่ละชุดนะครับ ถ้าปุ๋ยไม่เพียงพอใบเก่า เหลืองร่วงเลยนะครับ นี่ครับ ดูลำต้นนะครับผม ตอนปลูก60เซนนะครับต้น60เซนตอนนี้1ปี3 1ปี4เดือนนะครับผมเดือนนี้ก็เดือนตุลาคมแล้วนะครับ1ปี4เดือนนะครับผม ก็สูงประมาณ เกือบ2เมตรแล้วครับนี่เกือบ2เมตรครับ สูงท่วมหัวนะครับท่วมหัว สูงท่วมหัว ครับผมเกือบ2เมตรละประมาณ1.80 เมตรนะครับ ก็ ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับผมปุ๋ย 15-20 วันครั้งหนึ่งใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่ ต้นขนาดนี้ก็ผมก็ใส่ประมาณ1กำมือนะครับ1กำมือนะครับ ใส่ห่างๆโคนครับใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับ ใส่เข้าไปได้ในทรงพุ่มนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ใส่ให้ออกมานอกทรงพุ่มนะครับเพื่อจะล่อรากของ ทุเรียนนะครับเพื่อจะล่อรากของทุเรียนออกมานะครับ ทำให้กิ่งเขาได้ขยายยาวขึ้นมาตามนะครับตามรากนะครับ กิ่งนี้ก็เป็น กิ่งต้นนี้ก็เป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งข้างนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กในสวนผมนะครับผม ก็ แตกยอด มันจะแตกยอดไม่พร้อมกันทุกต้นนะครับผม ก็ดูประมาณ 60-70% นะครับ ก็ควรฉีด ป้องกันไว้เลยครับยาฆ่าแมลงนะครับ ผสมตามสูตรของเขานะครับ ยาที่ผมใช้อะไรก็ผมก็ได้บอกไว้ต้นคลิปแล้วครับ นะครับ ตัวนี้ก็กิ่งข้างครับผม ก็กำลังจะบิดนะครับนี่ ยอดนี้ก็จะกลายเป็นยอดกระโดงนะครับนี่ กิ่งก็เริ่มออกรอบทิศทางนะครับนี่ กิ่งข้างนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวครับผมก็เตรียมตัวเข้าหนาวครับผม สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ เตรียมตัวเข้าหนาวเตรียมตัว สะสมอาหารนะครับผมทำให้ใบ แก่ใบหนานะครับทำให้ใบใหญ่ใบหนานะครับ เพื่อต้อนรับฤดูหนาวนะครับผมสำหรับ ทุเรียนผมภาคอีสานนะครับหนาวจัดนะครับ หนาวจัด ประมาณ 14-15 องศาได้นะครับ ประมาณ 14-15 องศานะครับ ก็ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม เอามาเป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับใครมีแนวทางดีๆนะครับผมใครมีแนวทางดีๆก็ เม้นคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม มาให้กำลังใจกันนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ